สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่ Siamsport Halftime Special นะครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2565 เป็นเทปที่ถ่ายเอาไว้นะครับอยู่กับเรา
ครับผม
2 หนุ่มหล่อที่แท้ทรูนะฮะผมปีเตอร์โวลเจาะลึกเชลซีครับ
นี่ ขวัญละมาเซียเกาะติดบาซ่าครับ
ครับผมหัวข้อนี้วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเกี่ยวกับทีมโคตรเทพ
ใช่
นะทีมที่แบบว่าเจ๋งแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรทีมชาติคือต้องเกริ่นแบบนี้มีสื่อต่างประเทศที่เขาชื่อว่า How They Play
อ่า
เขาจัดอันดับนะครับล่าสุดของปี 2022 นะเขาบอกว่า 10 อันดับทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล
ครับผม
มีทีมไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า
เออนะวันหยุดพิเศษนี่นะเราก็ต้องหาเรื่องเล่าพิเศษพิเศษมา เช่นเดียวกับผู้สนับสนุนของเรา
ถูกต้องเลย
พิเศษเช่นเดียวกันนี่นะครับ เริ่มที่น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เดี๋ยวผมขออนุญาตรับหน้าที่นะเป็นผู้ดื่มเองนี่
ถึงจะ half time แต่ขอคำพูดหน่อยแล้วกันเอาคำว่าโคเทพ
ครับ โขเทพนี
เฮ้ย่
สุดยอด
สำเนียงได้ไม่แพ้โค้ชแอค
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับอ่ะแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยครับ หรือว่า
ครับ
K-Bank ด้วยนะกับตอนนี้แคมเปญเหมือนเดิมนะครับ ยกภาระออกจากอกด้วย Dolphin Money ครับ สินเชื่อส่วนบุคคลจาก Central JD FinTech ร่วมกับกสิกรนะครับ ให้วงเงินพร้อมใช้สูงสุด 5 เท่า ดอกเบี้ยแค่ 2.08% ต่อเดือนเท่านั้นครับ สามารถสมัครง่ายๆผ่านแอป Dolphin นะครับ ทุกที่ทุกเวลาใช้เป็นวงเงินฉุกเฉินครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ย แล้วก็ฝาก
ครับ
J League ด้วย ลีกอันดับหนึ่งของเอเชียกับ Siamsport เจ้าของลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการสดทุกคู่ดูฟรีทุกแมตช์นะครับ แค่กด Subscribe เอาไว้ก็ดูได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วครับ
ครับต้องย้ำท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าอย่าดราม่า
อืม
มันเป็นแค่ความเห็นของสื่อแล้วก็ บางทีอาจจะคนมองว่าเฮ้ยทำไมทีมนู้นไม่ติดทีมนี้ไม่ติด
เออ
สื่อเนี่ยเขาคัดมาอย่างเช่นอาร์เซนอลก็จะเอาที่ดีที่สุดของเขามาเลย
ใช
มาดริดอาจจะมีเก่งหลายปีแต่จะเอามาดริดที่ดีที่สุดปีเดียวมาเลย
่ แต่คือเราดูใน list ของเราเนี่ยวันนี้เขาจะมี10ทีมนะคือทั้ง10เนี่ยก็คือมีความยอดเยี่ยม
โหดหมดเลย
นะโหดหมดเลยแต่มันอาจจะมีนอกเหนือมากกว่านี้เพราะว่าโอ้โหฟุตบอลมันมีมากี่ปีแล้วอะนะครับอ่ะเริ่มที่อันดับ10ก่อนนะครับอาร์เซนอลแชมป์ไร้พ่ายครับปี
ถูกต้องถูกต้อง
2004 โอ้โห
อืม
ทัพปืนใหญ่ของอาร์เซนเวนเกอร์ครับในยุคนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่โหดมากๆไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล
อืม
2003 ถึง 2004 ชนะ 26 เสมอ 12 เก็บไป 90 แต้มแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยคะแนนห่างจากเชลซีที่เป็นอันดับ2เนี่ยถึง 11 แต้มด้วยกัน
อืม
เกมบุกตื่นตาตื่นใจมีความรวดเร็วเรียกได้ว่าเป็นแบบฟุตบอล entertain เลยคือปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จของทีมชุดนี้นะครับสตาร์ดังคับคั่งครับเทียรี่อองรีเดนิสเบิร์กแคมป์ปาติกเวราโรแบร์ปีแลสก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครที่คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้
ใช่ครับในคำว่าพรีเมียร์ลีกไม่มีทีมไหนเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายได้เลยเต็มที่มากสุดก็ อาจจะมีมูรินโญ่ปี 2005 แพ้นัดเดียวแต่ว่า
ครับ กะเกือบแล้ว
เกือบแล้วแต่คำว่าไร้พ่ายในยุคพรีเมียร์ลีกไม่เคยมีใครทำได้
นี่ทีมเดียวจริงๆ
ใช่ต้องชาบูเขาหน่อยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ มาดูอันดับ 9 ครับ สื่อเขายกให้เป็นเอซีมิลานยุค 3 ทหารเสือนะครับ
อืม
สื่อบอกว่าเอซีมิลานยุคโคตรเทพเนี่ยจริงๆมีเยอะนะ แต่เทพสุดต้องเป็นช่วงปี 1988 ถึง 1994 ได้แชมป์ยูโรเปียนคัพ 3 สมัย แชมป์ลีก 4 สมัย เรียกว่าเป็นแชมป์รายการใหญ่ 7 รายการในรอบ 6 ปีนะครับกุนซือชุดนั้นคืออาริโกซาคีเทรนเนอร์ระดับตำนานนะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องเกม
อืม
pressing เป็นพิเศษ นักเตะชุดนั้น โอ้โห ตำนานหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 ทหารเสือแฟรงค์ไลการ์ด รุดกุลลิต มาโกแฟนบัสเทน นอกจากนี้ครับ พวกฟรังโกบาเรซี่ เปาโลมาลดินี คาร์โลอันเชลอตติเนี่ยก็อยู่ใน gen เดียวกันด้วย เรียกว่าเทพแบบสุดๆ ถ้าใครเล่นเกมฟีฟ่าไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าภาคหลักหรือว่าฟีฟ่าออนไลน์
อืม
4 เนี่ย คุณจะเห็นนักเตะการ์ดไอคอนจากคนที่เคยอยู่เอซีมิลานเนี่ยเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่ก็เป็น gen ยุค 3 ทหารเสือนั่นแหละ
ใช่นะคือชุดนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นชุดแบบสร้างชื่อ
จริง
จนทำให้หลายคนที่ผมว่า ในยุคแบบปี 90 เนี่ยอาจจะตกหลุมรักมิลานตั้งแต่ชุดนี้ก็ได้นะ
อืม จริงจริง
เพราะว่ามันเป็นชุดที่แบบคลาสสิกแล้วมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
ครับ
ทีนี้อันดับ 8 ครับเป็นลิเวอร์พูลครับแต่เป็นในปี 1984 นะลิเวอร์พูลไปภายใต้การนำทัพครับของกุนซือระดับตำนานโจฟาแกนนะครับประสบความสำเร็จอย่างสูงด้วยการคว้า
อืม
3 แชมป์บอลลีกลีกครับแล้วก็ ยูโรเปียนคัพหรือว่าชื่อเดิมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละนะครับด้วยการเอาชนะจุดโทษโรม่า4-2
อืม
เสมอกันในเวลา1-1 คนที่โดดเด่นที่สุดครับในทีมชุดนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเอียนรัชครับยิงไป47ประตูทุกรายการ
อืม อือหือ
ถือว่าเป็นสถิติที่เอาว่ากันตามตรงถ้าในยุคปัจจุบันก็แบบเทียบกับพวกเมสซี่พวกเลวานเลยนะ
ตัวเลขระดับนั้น
ใช่ระดับนั้นเลยส่วนพวกดาวดังที่โชว์ฟอร์มดีคนอื่นๆครับมีเคนนี่ดาวกิชแกรมซูเนสแล้วก็อลันฮานเซนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นดาวเด่นแล้วก็เป็นระดับขึ้นหิ้งของลิเวอร์พูลทุกคน
คือลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้นคล็อปก็เทพเหมือนกันจริงๆเราก็มองว่าเทพนะเพราะมันเป็นยุคที่เราดูทันไงส่วนของปี 1984 เอาว่ากันตามตรงเราสองคนเกิดไม่ทัน
อืม
แต่เติบโตมาเนี่ยพวกผู้ใหญ่หลายๆคนมักจะเล่าให้ฟังว่ายุคนั้นนะเขาเรียกว่ายุคเครื่องจักรสีแดง
อืมนี่แหละนี่แหละยุคนี้เลย
เป็นยุคที่ว่า ลิเวอร์พูลเก่งมากๆนะครับตอนนั้นนะครับ
อืม
ไปดูอันดับ 7 ครับเขายกให้เป็นเยอรมันตะวันตกครับช่วงปี 1972 ถึง 1974 นะครับความยอดเยี่ยมของทีมชุดนั้นก็คือ ได้แชมป์ยูโร 1972 แล้วก็แชมป์ฟุตบอลโลก 1974 ต่อเนื่องกันเลยนะครับเรียกว่า2เมเจอร์ต่อเนื่องกันทีมชุดนั้นถูกยกย่องว่าเป็นเยอรมันที่ดีที่สุดตลอดกาลนำทัพโดยฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์โหพูดชื่อมาทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับรวมถึงมียอดดาวยิงอย่างแก๊สมุลเลอร์อยู่ในทีมด้วยนัดที่พิสูจน์ความโหดของเยอรมันได้ดีที่สุดเขาบอกว่าเป็นนัดชิงบอลโลก
ครับ
1974 เจอกับทีมชาติฮอลแลนด์
อืม
ฮอลแลนด์ชุดนั้นโหดเหมือนกันเพราะจอมทัพคือโยฮันครัฟนั่นเองแต่สุดท้ายเป็นเยอรมันที่เอาชนะไปได้
อืม
2-1 แกรดมุลเลอร์ยิงประตูชัยเขาก็ยกว่าคุณเป็นแชมป์ยูโรแล้วมันเป็นแชมป์บอลโลกต่อเนี่ย มันต้องติดอันดับแล้ววะ
อืม ครับโอ้โหนี่คือ ระดับบอลโลกอะระดับแชมป์ระดับทวีประดับโลกนี่คือเราจะไม่ให้เขาก็ไม่ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะแล้วก็หูชื่อชั้นของแต่ละคนเนี่ยผมว่านี่เป็นแบบยุคเยอรมันเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่แบบเยอรมันสมัยใหม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะประมาณนั้นนี่นะครับมาดูอันดับ
ครับผม
6 กันบ้างครับฝรั่งเศสครับก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวเลยนะตั้งแต่ปี 1998 มาจนกระทั่งถึงปี 2000
ช่วงนั้นคือช่วงที่ผมเริ่มดูบอลเลย
นะเป็นช่วงพีคมากๆเลยนะครับชุดนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโอ้โหสตาร์ดังแบบระดับโลกมากมายครับ
อืม
อองรีซีดานเดชองโลลองบรองตูรามเทเซเก้พวกนี้นะคือสื่อเขาบอกว่าลองไปเปิด รายชื่อตอนฟอง 98 World Class ทุกตำแหน่ง
เก่งมาก
คือทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับเริ่มจากความสำเร็จในปี 1998 ครับฟุตบอลโลกฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองนี่ครับในรูปได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะเอาชนะบราซิลที่ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งในเวลานั้นครับ
ถูกครับ
ถล่มไป 3-0 ในรอบชิงชนะเลิศเท่านั้นไม่พอครับชุดนี้ก็ไปสานต่อความสำเร็จครับด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปี 2000 ครับจากการเอาชนะอิตาลี2-1 แล้วก็คนที่ยิงประตูชัยเนี่ยคือเทเซเก้นั่นเอง
อืม ครับผม
นะเดี๋ยวมีภาพหนึ่งไหมเอ่ยเป็น รูปของการคว้าแชมป์ยูโร
อีกภาพหนึ่งลิงก์น่าจะเสียไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่ายุคนั้นฝรั่งเศสโหดจริงๆนะครับ อย่างนัดชิงบอลโลกเนี่ยซีดานโขกเอย
อืม
เอ็มมานูเอลเปอร์ตีเอยและสานต่อความสำเร็จตอนยูโร 2000 ได้อีกต้องยอมรับครับว่า คือถ้าเทียบศักดิ์ศรีกันเนี่ยฝรั่งเศสกับ
อืม
เยอรมันตะวันตกเนี่ยอันดับ 6 อันดับ 7 เนี่ยผมว่าพอกันเลย
ใช่ใช่
นะครับอันดับเขาเลยให้มาติดกันเลยนะ
ถูกต้อง
ไปดูอันดับ 5 ครับเรอัลมาดริดนะครับพอพูดขึ้นมาแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยมาดริดยุคปัจจุบันนะสิ
อืม
โทนี่โครส ลูก้าโมดริช คาเซมิโร่
อืม
โรนัลโด พวกนี้นะครับ
ครับ
แต่เว็บไซต์อย่าง How They Play เขาบอกว่าถ้าต้องเลือกมาดริดชุดเดียวที่เทพที่สุดนะ เป็นปี 1955 ถึง 1960 ครับโอ้ย้อนไปไกลนะ ตอนนั้นเรายังอยู่ชาร์ตที่แล้วกันอยู่
อืม
แม้ว่าเรอัลมาดริดครับจะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับที่ได้แชมป์ UCL 3 สมัยติดต่อกัน แต่สื่ออย่าง How They Play บอกว่าทีมชุดปี 1960 เนี่ยโหดยิ่งกว่า
อืม
ดังนั้นหากต้องเลือกมาดริดชุดที่ดีที่สุดมาได้ 1 ชุดเขาเลยเอาปี 1955 ถึง 1960 นะครับสาเหตุหลักก็คือทีมชุดนั้นไม่ใช่แค่แชมป์ยุโรป
อืม
3 สมัยติดนะ
อือหือ
แต่ยังเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่าชื่อเก่าของ UCL 5 ปีติด
โอ้โห
เรียกว่าโหดมากๆครับดาวเด่นเนี่ย
เนี่ยครับถ้วย 5ใบเรียงต่อกันนะ
โอ้โห เรียงกันหมดเลยอ่ะดาวเด่นคืออัลเฟรโด ดิสเตฟานโนนะครับแล้วก็เฟเรนซ์
อืม
ปุสกัส2ดาวยิงระดับตำนานของมาดริดนะครับอย่างดิสเตฟานโนเนี่ยยิงไป308 ประตู
ครับ
เป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับ 4 ของมาดริดนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็คือมีแค่โรนัลโด เบนเซม่าแล้วก็ราอูลที่ยิงได้เยอะกว่า
อืม อือฮึ
แล้วก็ปุสกัสเนี่ยเป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับ 6 นะครับยิงไป 242 ประตูเรียกว่ามาดริดเนี่ยมีโหดหลายเจนจริงๆนะ
อืม ใช่โหดมากโหดแบบหลายชุด
ครับ
นะเพราะว่าคือคำว่าเจ้ายุโรปเนี่ยมันไม่ได้ไกลเกินความเป็นจริงนะเพราะว่าด้วยการที่กวาดแชมป์เอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ อืม ถูกต้อง
ช่วงที่ฟุตบอลยุโรปเริ่มมีการแข่งขันน่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยช่วงแรกๆมาดริดก็โกยแชมป์ติดต่อกัน
ใช่ใช่ครับผมก็คือตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันยูโรเปียนคัพมาเนี่ยมาดริดได้
เออ
5 สมัยติดเลย
นั่นแหละ5สมัยแรกเลย
ใช่
นะแล้วก็มาสานต่อในทีมชุดปัจจุบันแต่เขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยคือเราก็ ไม่รู้หรอกเนาะว่าเราเกิดไม่ทันอ่ะมันไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้แต่อ้างอิงข้อมูลจากสื่อซึ่งเขาบอกว่าเป็นทีมชุดที่แบบสุดๆเลย
เราดูไม่ทันนะ เนี่ยถ้วยเลี้ยง
นี่นะครับทีนี้ครับอันดับที่4ครับมาเป็นถึงคิวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชุดทริปเปิลแชมป์ปี 1999 ครับ ลูกทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับได้ 3 แชมป์ในฤดูกาล 1998 ถึง 1999 นะก็มีพรีเมียร์ลีก FA คัพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งบรรดานักเตะตัวหลักเนี่ยเขาถูกขนานนามว่าเป็น Class of 92 หรือว่า Class of 2 นะเป็นเติบโตขึ้นมาจาก
อืม
academy ของสโมสรในปีเดียวกันครับก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชุดนี้ อย่างพอล สโคล เดวิดเบ็คแฮมไบรอันกิกส์รอยคีนปีเตอร์ชไมเคิลเป็นต้นแมนยูชุดนี้เนี่ยถูกยกย่องครับเรื่องหัวใจสู้
อืม
ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกในปีนั้นนั่นแหละ
อือฮึ
แม้ว่าโดนนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 6 ครับ แล้วก็โอ้โหบาเยิร์นนี่คือเหนียวแน่นมาก ยันมาจนกระทั่งถึงช่วงท้ายเกมครับ จุดเปลี่ยนนี่เลยครับโอเล่กุนนาโซชา เปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรอง แต่ว่าประตูตีเสมอเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงต่อเวลา 90+1 นะจากเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมครับและคนนี้ครับเป็นตัวโจ๊กเกอร์
อืม อืม
90+3 ครับโอเล่กุนนาโซชามายิงประตูชัยครับช่วยทีมเป็นแชมป์ได้สำเร็จนี
อื้อหือ่ นัดนี้คือ UCL Final ครั้งแรกของปีเตอร์โบสด้วยนะ จำได้ว่าตอนนั้นเด็กมากแต่ก็คือแบบเราก็ดูแบบไม่ได้รู้เรื่องมากก็ถามพี่ชายกับคุณพ่อรู้แค่ว่าตอนที่บาเยิร์นนำไปก่อน
นี่
1-0 เนี่ย แมนยูเล่นสู้แทบไม่ได้เลยนะ
เออ
เพราะว่าฝั่งบาเยิร์นนี่มีแบบมีชนเสา มีชนคานแต่ว่าแมนยูปีนั้นน่ะต้องยอมรับว่านัดชิงอ่ะโดนแบนเยอะ
อืม
นะครับนักเตะติดโทษแบนเยอะแบบอย่างเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยต้องขยับมาเป็นมิดฟิลด์อ่ะทั้งที่ปกติเป็นปีกอย่างเงี้ยแต่ปีนั้น story แมนยูเขาเยอะจริง UCL นี่ก็ยิงแซงใช่ไหม
อืม เออมีเรื่องราว
อย่าง FA Cup เนี่ยไอ้นัดชิงไม่เท่าไหร่แต่รอบรองอ่ะคุณจำไรอันกิกส์ไหมเลี้ยงครึ่งสนามไปยิงอ่ะ
เออ
ยิงแสกหน้าอาร์เซนอลอ่ะมันมี story จริงๆนะครับ
ใช่ นี่แล้วก็โหดูทีมแต่ละคนก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ผมว่าแมนยูย้อนกลับไปดูอ่ะอาจจะมีแบบน้ำตาแตก
อ่ะแน่นอน
คิดถึงอ่ะ
ใช่นะครับไปดูอันดับ
อืม
3 ครับ อันนี้ขวัญลามาเซียน่าจะฟินนะฮะบาร์เซโลนาบาร์ซ่านี่ก็โหดหลายปีนะแต่เขาบอกว่ายุคที่โหดสุดคือยุค
ครับ อืม
6 แชมป์ปี 2009 นะครับ คงไม่มีบาร์ซ่ายุคไหนจะโหดกว่ายุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะทีมฤดูกาล 2008-2009 ที่ต่อเนื่องจนถึง 2009-2010 เนี่ยกวาดไป 6 แชมป์ในขวบปฏิทินปี 2009 มีลาลิก้าสเปน โกปาเดลเรยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซูเปอร์คัพสเปนยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็สโมสรโลก ทีมชุดนั้นเล่นด้วยสไตล์อันสวยงามครับติกิตากะนะครับแล้วก็โอ้โหเล่นกันแบบไร้เทียมทานมาก นักเตะมีทั้งลีโอเนลเมสซี่ชาบีเอนันเดส
อืม
อันเดรส อิเนียสตานะครับซึ่งอันที่จริงบาร์ซ่าก็มีชุดอื่นที่โหดๆนะ อย่างเช่นแชมป์ยุโรปปี
อืม
2011 หรือว่า MSN ปี
อืม
2015 แต่ถ้าเกิดดูจำนวนถ้วยแชมป์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปี 2009 ได้เยอะสุด
ใช่
เพราะ 6 แชมป์เลย
คือเป็นปีที่นี่แหละครับในยุคของโจน ลาปอต้า
อืม
นะแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ วัดใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงแยกทางแล้วก็แต่งตั้งกุนซือใหม่
ใช่
ลาปอต้านี่คือไม่รู้ว่าไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
อืม
เลือกที่จะแบบผลักดันเป๊ปกวาเดลล่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นกุนซือทีมสำรอง
อืม
ขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่แล้วโอ้โห ประสบความสำเร็จเลย
จำได้ว่าเปิดฤดูกาลนัดแรกแพ้คาบ้าน
แพ้ ใช่แล้วแพ้น้องใหม่ด้วย
โอ้
แพ้ทีมน้องใหม่ด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นก็เก็บชัยชนะมารัวๆผมว่าในช่วงนี้แหละช่วงที่ตั้งแต่ปี 2009 เรื่อยมาน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบถูกขนานนามโดยคนไทยนะ
อืม ต่างดาว
ว่าเป็นทีมต่างดาวแล้วก็จริงๆทั่วโลกเขาก็แบบจะใช้คำเดียวกันคำเรียกในแบบเดียวกัน
ก็สมควรเรียก
นะครับ ใช่นะก็คิดถึงแหละนะพอมาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะมันก็เห็นความแตกต่างแต่ก็อย่างว่า
อืม
ทุกทีมมันมีทั้งขึ้นมีทั้งลง
ใช่ครับ
นะก็หวังแค่ว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะกลับไปอยู่จุดนั้นได้
จากใจเลยนะนี่นะ
ใช่นะครับอ่ะทีนี้มาดูอันดับที่2ครับเป็นบราซิลครับย้อนกลับไปไกลหน่อยครับปี 1970 เขาบอกว่าเป็นยุคสมัยของไข่มุกดำเปเล่
อื ม
นี่ครับดูนั่งไล่เรียงชื่อแต่ละคนนะสื่อทั่วโลกครับยกให้นี่คือบราซิลชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 1970 เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์วงการเลยนะ
อืม
ของวงการฟุตบอลเลยชุดนั้นครับนักเตะที่นำทัพเนี่ยเปเล่นี่โหถือว่าเป็นเทพแห่งยุคเลย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนบอลโลกปี 70 เนี่ยเปเล่อายุ
อืม
30 ปี
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่โอ้ฝีเท้า drop ลงไปก็ยังเทพเหมือนเดิมนะครับร่วมกับแข้งระดับตำนานอย่างเกลสันแจซินโยริเวลินโยแล้วก็ทอสเทานะครับบราซิลเนี่ยยิงได้ตลอดทัวร์นาเมนต์นะบอลโลก 70 เนี่ย 19 ประตูจาก 6 เกม
โอ้โห
คือเยอะมากคือเฉลี่ยนัดหนึ่งเนี่ย
เยอะจริง สามกว่า
3 บวกบวก
อ่า
3 นิดๆแถมรอบชิงชนะเลิศครับโชว์ฟอร์มแบบเด็ดขาดถล่มอิตาลีที่ตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นทีมแกร่งเลยขาดลอยเลยครับ
อืม
4-1 แล้วก็ลูกยิงนี่คนในภาพเลยนะครับตาตึงใจแฟนบอลครับเป็นลูกยิงเต็มข้อของคาร์ลอสอัลเบโตครับเปเล่จ่ายถวายพานให้แล้วก็วิ่งมาซัดลูกเลียดเต็มข้อเข้าประตูไป
คุณเคยดูการ์ตูนกัปตันซึบาสะปะ
ครับ
พวกนักเตะบราซิลหลายๆคนในการ์ตูนน่ะเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากบราซิลชุดนั้นนะ
นี่นะก็โหตำนานยกทีมแล้วคุณดูบรรยากาศรอบๆโอ้โหแฟนๆแบบเต็มสนามเลย
เต็มสนาม ครับทีนี้ครับอันดับหนึ่งนะครับที่เขายกมานะครับนั่นก็คือสเปนครับยุค3แชมป์เมเจอร์ติดต่อกันนั่นเองนะครับ
อืม
ในอดีตนะถ้ามีใครได้แชมป์ทีมชาติ2เมเจอร์ติดต่อกันอันนั้นคือถือว่าเก่งมากแล้วเช่นฝรั่งเศสเอยพวกนี้นะได้ฟอง98แล้วมายูโรแต่ถ้าเกิดเป็น3สมัยติดมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากครับซึ่งเกิดขึ้นกับสเปนครับพวกเขาได้แชมป์ยูโร 2008 แชมป์ฟุตบอลโลก 2010 แล้วก็ต่อด้วยแชมป์ยูโร 2012 3 รายการติดเลย
อืม
นอกจากนี้ครับช่วงระหว่างปี 2007 ถึง 2009 เล่นไป 35 นัดไม่แพ้ใคร
ครับ
นักเตะชุดนั้นครับเป็นตัวหลักจากบาร์ซ่าแล้วก็มาดริดนะครับนำทัพโดยพวกดาบิดบียาชาบีอิเนสตากาเลสปูโยชาบีอลอนโซอีเกกาซิยาสเฟร์นันโดตอเรสนะครับกุนซือตอนนั้นเนี่ยตอนเป็นแชมป์ยูโร 2008 ชนะเยอรมันเนี่ยเป็นหลุยส์อาราโกเนสนะครับ
อืม
ส่วนตอนแชมป์โลก 2010 เนี่ยที่ชนะฮอลแลนด์เนี่ยเป็นบิเซนเต้เดลบอสเก้ ตอนยูโร 2012 ชนะอิตาลีก็เป็นบิเซนเต้เดลบอสเก้ระบบการเล่น
อืม
4-3-3 ที่ไม่ต่างกับ บาซ่าของเป๊ปเลย เรียกว่า
ใช่
ตัวนักเตะผสมกันระหว่างบาซ่ามาดริดแต่วิธีการเล่นนะติกิตากะเหมือนของเป๊ปเลยนะครับแล้วก็ได้แชมป์เมเจอร์
อืม
3 รายการติดนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้ยกให้สเปนชุดนั้นเป็นทีมที่ดีสุดตลอดกาลครับ
ครับก็ จะบอกว่าเป็นชุดที่สเปนน่าเกรงขามทั้งในเวทีระดับ international นานาชาติรวมไปถึงฟุตบอลยุโรปด้วย
อืม ใช่
เพราะว่าในตอนนั้นทั้งบาร์ซ่าทั้งมาดริดเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าโหดแล้วก็มีเนี่ยปีในช่วงคาบเกี่ยวนี่แหละประมาณช่วงปีนี้ที่แบบจัดฟิปโป
โหด
แล้วมีแต่บาร์ซ่ากับมาดริด
ใช่
ในทีมคือช่วงนั้นเลย
คือสเปนแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีฉายาเขาเรียกว่าหมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
เออ
นะตอนซ้อมนี่โหดอุ่นเครื่องนี่เทพแข่งจริงงั้น
อ่า
แต่พอ 2008 เป็นต้นมาอันนี้เทพจริงนะเทพจริง
โหดโหดจริง <laughs> นะครับอ่ะนี่คือทีมนะครับที่ทาง How They Play เนี่ยเขารวบรวมมาฝากกัน 10 อันดับไม่ต้องดราม่า
ใช่
นะถ้าเกิดว่าอยากสอดแทรกหรือเพิ่มทีมไหนในดวงใจคอมเมนต์เข้ามาได้
พิมพ์บอกมา อืม
นะครับโอเคครับนี่คือทั้งหมดนะของวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันธนาคารกสิกรไทยครับกับ Dolphin Money ครับสินเชื่อส่วนบุคคลจาก Central JD FinTech ร่วมกับกสิกรนะครับให้วงเงินสูงสุด
ครับ
5 เท่าดอกเบี้ยแค่ 2.08% ต่อเดือนนะสมัครง่ายๆผ่านแอป Dolphin นะครับสมัครไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝาก
อืม
J-League ด้วยกด Subscribe Siamsport เอาไว้รับชมฟรีสดทุกคู่ดูฟรีทุกแมตช์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็คือทั้งหมดของ Siamsport Halftime Special ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับทิ้งท้ายสโลแกนไป
ครับผม จัดเต็มโลกลูกหนังคัดสรรข่าวสารน่าเชื่อถือส่งตรงถึงมือท่านผู้ชมพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันแบบสดๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ